ไขมันในเลือดสูงแล้วทานยาลดไขมันทำไมถึงเสี่ยงต่อการเป็นไขมันพอกตับและพัฒนาเป็นตับอักเสบและตับแข็งนะคะ เอินเวย์มีคำตอบและทางออกค่ะ ก่อนที่จะชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆค่ะ 80% ของคอเลสเตอรอลตับเป็นตัวผลิตขึ้นมาเอง แล้วก็ค่อยๆลำเลียงสู่กระแสเลือด พอเราเจาะเลือดเราถึงจะรู้ว่าไขมันในเลือดเราสูงนะคะ พอเราทานยาลดไขมันเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ในการปิดช่องทางของตับไม่ให้ตับปล่อยไขมันออกสู่กระแสเลือดนะคะ ในขณะที่ตับยังมีการผลิตไขมันขึ้นมา แต่ไม่มีทางระบายออกนะคะ ไขมันจึงสะสมอยู่ในตับนะคะ จึงกลายเป็นไขมันพอกตับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆพัฒนาเป็นตับอักเสบหรือตับแข็งได้ในที่สุดนะคะสำหรับวิธีการดูแลของการแพทย์จีนนะคะ จะเน้นการปรับสภาพความสมดุลของตับทำให้ตับผลิตไขมันในปริมาณที่เหมาะสมไม่เร็วเกินไป ไม่มากเกินไปนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะดูแลในส่วนของความสะอาดของหลอดเลือดนะคะทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะสำหรับวิธีการดูแลสุขภาพของหลอดเลือด หรือแก้ไขปัญหาของไขมันในเลือดสูงนั้น สามารถที่จะปรึกษาเพิ่มเติมกับทีมแพทย์จีนของเอินเวย์ได้นะคะ ยาสมุนไพรจีนสามารถที่จะช่วยได้ดี หรือบางทีนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างก็สามารถที่จะช่วยได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องทานยานะคะ ซึ่งทีมแพทย์จีนเอินเวย์ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะ